สวัสดีค่ะ หากเอ่ยถึงโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน เป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความเสี่ยงเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต วันนี้ค่ะทางโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม เรามีเทคโนโลยีในการรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน ซึ่งวันนี้นะคะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรา คือนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ค่ะ ศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมองจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะสุขภาพดีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามวันนี้นะคะ เรานั่งอยู่กับนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ค่ะ ศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมองจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะโรคหลอดเลือดสมองตีบตันเนี่ยมีอาการเบื้องต้นอย่างไร
สวัสดีครับ
และผู้ป่วยที่เข้ามารักษาเนี่ยเขามีอาการอย่างไรบ้างคะ
ครับ โรคหลอดเลือดสมองตีบตันเนี่ยนะครับ มีอาการได้หลายอย่างนะครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยคืออาการอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
อ่อนแรงแขนขาข้างใดข้างหนึ่งของร่างกาย
อืม
หรือว่าชานะครับ ข้างใดข้างหนึ่งของร่างกายจะเป็นซีกเดียว
ค่ะ
เราก็ต้องทันทีทันใดนะครับคือเหมือนกับเปิดไฟปิดไฟเลย
อ๋อ
อุดตันปุ๊บเนี่ย
อืม
สมองหยุดทำงานไปข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะอัมพฤกษ์ไปเลยข้างหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ยิ่งถ้าเป็นข้างซ้ายเนี่ย แขนขาข้างขวาก็จะอ่อนแรงแล้วก็พูดไม่ได้ด้วย
อืม
นะครับ หรือว่าอาการอื่นๆก็เช่นตามองไม่เห็นทันทีทันใด
อ๋อเบลอแบบนี้อ๋อ
นะครับใช่ครับ ข้างใดข้างหนึ่ง
ค่ะ
ของลูกตานะครับ
ค่ะส่วนใหญ่เกิดจากอาการเส้นเลือด
สมองอุดตัน
อ๋อเส้นเลือดสมองอุดตันโดยเฉียบพลันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วสาเหตุล่ะคะคุณหมอเกิดจากอะไรคะ
อ่า สาเหตุที่เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยมีอยู่ สาม อย่างใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับ คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยเป็นที่หัวใจนะครับ
อา
หัวใจอาจจะเต้นผิดจังหวะ หรือลิ้นหัวใจอาจจะตีบ
อ๋อ
หรืออาจจะมีแคลเซียมไปเกาะ
อ๋อ
แล้วทำให้เลือดเนี่ย เกล็ดเลือดเนี่ยวิ่งไปกระแทกกับ กับวาล์วที่หัวใจหรือลิ้นหัวใจเนี่ยอุดนะครับ เกาะกันเป็นก้อนแล้ววิ่งขึ้นมาอุดในสมอง อันนี้คือสาเหตุอันที่หนึ่งนะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นที่เส้นเลือดที่คอตีบนะครับเส้นเลือดที่คอตีบเนี่ยทำให้เกิดการหมุนวนผิดปกตินะครับของเลือดนะครับ
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
ทำให้เกล็ดเลือดที่อยู่ในน้ำเลือดเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนแล้ววิ่งเข้าไปอุดในสมองนะครับ
ค่ะ
อันนี้สาเหตุอันที่สอง
อืม
สาเหตุอันที่สามเนี่ยก็คือหลอดเลือดในสมองเองเนี่ยเกิดนะครับ
อืม
ค่อยๆตีบ ค่อยๆตีบแล้วก็ตัน
อื
ก็เลยไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมอง
อ๋อ
นะครับ สาเหตุเกิดจากสามอย่างใหญ่ๆครับ
สามอย่างนี้นะคะแล้วผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้
ครับ
ต้องเป็น
กลุ่ม
โรคอะไรมาก่อนไหม
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็จะมีพวกความดันโลหิตสูง
ค่ะ
เบาหวานไขมันนะครับ
อืม
อายุนะครับสูบบุหรี่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ดื่มสุรานะครับไม่ออกกำลังกายนะครับ
อืม
แล้วก็โรคหัวใจบางชนิดอย่างที่บอกไปเต้นผิดจังหวะหรือลิ้นหัวใจตีบนะครับ
อืม ค่ะ เคยได้ยินมาว่าการรักษาโรคหัวใจด้วยการสวนหัวใจ เราสามารถนำเทคโนโลยีนี้มารักษาโรคหลอดเลือดสมองได้ไหมอะคะ
ใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถใส่สายสวนนะครับทางหลอดเลือดแดงเนี่ยเข้าไปทำการรักษา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เส้นเลือดที่สมองอุดตันได้
อ๋อ
หลักการเดียวกับหัวใจนะครับ
ค่ะ
คือหัวเมื่อก่อนเนี่ยเราทำหัวใจใส่บอลลูนนะครับ ใส่สเตนต์เข้าไปขยายเส้นเลือด
อืม อืม
ที่หัวใจเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรามีใช้เทคโนโลยีอันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่เลยขึ้นไป
อ๋อขึ้นไปสมองเลยอ๋อ
เลยจากหัวใจขึ้นไป ขึ้นไปสมองเลยนะครับ สามารถไปขยายเส้นเลือดในสมองได้นะครับเพื่อช่วยคนไข้ในกลุ่มนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะพูดถึงขั้นตอนการรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบเนี่ย มีขั้นตอนการรักษาอย่างไร และแตกต่างจากวิธีดั้งเดิมอย่างไร มีประสิทธิภาพเหนือกว่ายังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ใหม่นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า
ค่ะ อืม
ดั้งเดิมเองเนี่ยพอมีคนไข้เส้นเลือดสมองตีบปุ๊บนะครับ คนไข้มาด้วยอัมพฤกษ์อัมพาตเฉียบพลันปุ๊บเนี่ย
อ้าว
นะครับ หลังจากที่เราวินิจฉัยได้
ค่ะ
เราก็จะไปฉีดยาละลาย
อืม
ละลายก้อนเลือดที่อุดเส้นเลือด อันนี้คือวิธีดั้งเดิม
ค่ะ
ฉีดยาละลายทางหลอดเลือดดำ
อืม
นะครับ ยาเนี่ยต้องผ่านไปทางหลอดเลือดดำนะครับ วิ่งไปทั่วร่างกาย
ค่ะ
เราวิ่งไปที่จุดหมายคือเส้นเลือดสมองนะครับ
สมอง อืม
ก็ไปจะทำการละลาย
ค่ะ
แต่วิธีการใหม่เนี่ย หลังจากที่เราวินิจฉัยได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถนะครับใส่สายสวนเข้าไปทางหลอดเลือดแดงนะครับ
อืม
แล้วไปลากเอาก้อนเลือดออก หรือไปใส่สเตนต์
คือขยาย
ขวางขยายที่เส้นเลือดที่ตีบนั้นได้เนี่ย
อ้อ
ซึ่งข้อได้เปรียบอันดับหนึ่งเลยก็คือว่าเวลา
ค่ะ อืม
เวลาที่เราฉีดยาละลายทางหลอดเลือดดำซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมนั้นเนี่ย เราให้เวลาได้แค่สี่ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน
อืม
และได้ผลดีในการรักษา
อืม
แต่วิธีใหม่เนี่ยเราสามารถ extend เวลาขยายเวลาได้ถึงแปดชั่วโมง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาช้ากว่าสี่ชั่วโมงก็ยังมีโอกาส
อ๋อ
ที่จะรักษา
อืม
นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือประสิทธิภาพที่ดีกว่า ประสิทธิภาพที่ดีกว่าคือยังไงนะครับ อย่างเช่นคนไข้ในรายนี้เนี่ยนะครับ เป็นเส้นเลือดสมองเนี่ยตีบตันเองนะครับ
อ๋อ
นะครับ จะเห็นภาพทางซ้ายมือเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ว่าเส้นเลือดมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับที่ตีบไปนะครับ หลังจากที่เราไปใส่สเตนต์ขยายเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
อืม
จะเห็นว่าเส้นเลือดเนี่ยเส้นเนี้ยขึ้นมานะครับ
อืม แตกต่างกันเลย
แตกต่างกันเลยนะครับว่าเส้นเลือดสมองข้างขวานะครับ ตีบเห็นไหมฮะ เห็นแต่ตอนะครับแต่ฝั่งนี้เนี่ยพอเราใส่สเตนต์เข้าไปขยายปุ๊บ
ค่ะ อา อืม
จะเห็นว่าเลือดวิ่งโฟลว์เข้ามาได้นะครับ
ลอ๋อ
ประสิทธิภาพของการรักษาของการใส่สเตนต์เนี่ยนะครับ ดีกว่าการฉีดยาละลายแน่นอน
ดี
เพราะว่าสามารถรักษา เส้นเลือดตีบ
ค่ะ
จากตัวเส้นเลือดที่มันแคบลงมาเอง การฉีดยาเข้าไปละลายไม่สามารถทำได้
อืม อืม
นะครับ แต่การใส่ stent เนี่ยสามารถไปขยาย
อืม
เส้นเลือดนะครับที่มันตีบได้ เพื่อให้มันมีรูให้เลือดวิ่งเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตเห็นว่า
ค่ะ เออแตกต่างกันเลย
เลือดวิ่งเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเส้นเลือดที่มันตันไปนะครับ
ค่ะ อืม
คอคอดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราใส่ stent เข้าไปขวางนะครับ อันนี้คือสายเล็กๆนะครับ ถ้าสังเกตดูถ้าซูมดูเนี่ยจะเห็นสายเล็กๆเข้าไปนี่ก็คือสาย
ค่ะ
microcatheter คือสายสายยางเล็กๆที่ใส่เข้าไปเพื่อเอา stent เนี่ยเข้าไปขวางไว้
อืม
เข้าไปอ้า stent ออกนะครับ ในภาพนี้ แต่ในภาพนี้ไม่มีนะครับ
ค่ะ
เส้นเลือดเส้นนี้หายไป
อืม
นะครับ อันนี้คือประสิทธิภาพของ
การรักษา
การรักษาแบบใหม่
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วแบบนี้ทางโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความพร้อมในการรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบตันนี้มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
ครับ ทางโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเนี่ย
ค่ะ
สร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อรองรับกลุ่มคนไข้นะครับที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบตันเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับ
อา อ๋อ
เราจะมี track พิเศษนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
Stroke Fast Track นะครับ หรือว่า track สำหรับคนไข้กลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
พอมาถึงปุ๊บไม่ต้องรอคิวนะครับเราใส่โปรแกรมนี้เข้าไปปุ๊บ
อืม
คนไข้ก็จะถูกเอ็กซเรย์ด้วย
อืม
ด้วยเวลาที่รวดเร็วมากนะครับ เราต้องการวินิจฉัยให้รวดเร็วมากนะครับ
ค่ะ
สร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อการรักษาที่รวดเร็วนะครับตั้งแต่ปี
อืม
ห้าสอง นะครับเราทำมา
อ๋อ
ห้า ปีละ
ค่ะ
นะครับ
งั้นก็คือคนไข้มั่นใจได้ค่ะมั่นใจได้
มั่นใจได้เลยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีอันนี้เนี่ย สมมติว่าเป็นคนไข้ที่ต้องการใส่ stent นะครับหรือต้องการลากก้อนเลือดออกจากสมองเนี่ย
ค่ะ อืม
เรามีทีมงานนะครับ เรามีเครื่องมือที่พร้อมนะครับ มีทีมงานที่พร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นะครับ available นะครับ ตลอด
ตลอดค่ะ
นะครับตลอดเลยนะครับ คือมาปุ๊บมั่นใจได้เลยว่า
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอน
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ สุขภาพดีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ นายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ค่ะ ศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมองจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
สุขภาพดีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามจะกลับมาพบกันเป็นประจำแบบนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม สวัสดีค่ะ